วิเคราะห์คู่มวย เต็งหนึ่งปะทะมักซิม ใครจะเป็นฝ่ายชนะ มาดูกันในคลิปวิดีโอนี้ ก็โอเคกันนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่ในช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปวิเคราะห์คู่มวยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนแนวนะครับ ในการทำคลิปของช่องผมส่วนมากก็จะมาวิเคราะห์คู่มวยกันให้ฟังกันนะครับท่านผู้ชมว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในไฟต์นั้นนะครับ ซึ่งก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนผมนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อไมค์ตัวใหม่แล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงนกเสียงกาเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนจริงๆอย่างเช่นพี่คนนี้นะครับ ก็สนับสนุนของผมแทบทุกคลิปเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับท่านผู้ชม มาวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์นะครับ คู่เต็งหนึ่งปะทะมักซิมนะครับ เจอแต่ละตัวมีแต่ตัวสูงๆทั้งนั้นนะครับ เต็งหนึ่งก็เรียกได้ว่านะถ้าผ่านไฟต์นี้ไปได้อาจจะได้ฉายาผู้ฆ่ายักษ์ก็เป็นได้นะครับ แต่ละคนที่เขาเจอไม่ต่ำกว่าเมตร 85ขึ้นไปนะครับ ส่วนเจอกับมักซิมคนนี้นะครับ สูงตั้ง1เมตร91โอ้โห โคตรสูงเลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งหลักการที่ผมใช้วิเคราะห์ก็จะมีอยู่ 5 หลักการนะครับ ก่อนอื่นก็จะมาวิเคราะห์รวมๆกันก่อนนะครับ เรื่องระบบป้องกันตัวนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วนะเต็งหนึ่งก็โดนเยอะนะครับสำหรับระบบป้องกันตัวก็มีหลวมให้เห็นเยอะนะครับ ส่วนมักซิมนะครับ ผมก็ยังมองว่าก็ยังมีจังหวะหลวมให้เห็นนะครับ ก็แต่เขาก็ต่อยเร็วเกินไปนะครับ ยังไม่ได้โดนอาวุธคู่ต่อสู้เลยนะครับ ในไฟต์ล่าสุดที่เขาต่อย ดังนั้นนะครับ คู่นี้ก็สามารถวิเคราะห์โดยใช้หลักการปกติวิเคราะห์ได้นะครับท่านผู้ชม มาผมก็จะใช้อยู่ 4 หลักการนะครับ เนื่องจากทั้งคู่นี้หลวมทั้งคู่ ใครโดนของใครก่อนก็นอนได้นะครับ มาเริ่มไปที่ฝีมือนะครับ เทียบกันแล้วนะระหว่างเต็งหนึ่งปะทะกับมักซิมนะมักซิมก็รวดเร็วว่องไวนะครับ ก็มีลูกกอดลูกหักลูกเทนะครับ ส่วนเต็งหนึ่งก็มีฝีมือชั้นเชิงนะครับ หลักเหลี่ยมดีนะครับเตะหมัดเท้าเข่าศอก ดังนั้นนะครับ ฝีมือผมก็ยังมองว่ายังเป็นเต็งหนึ่งนะครับ พื้นฐานมวยไทยดีกว่านะครับ ต่อไปเรื่องที่2นะครับ น้ำหนักของอาวุธนะครับ หมัด โอ้โห เต็งหนึ่งก็หนักนะครับ มักซิมก็หนักนะครับ แต่ถ้าเทียบกับต่างชาติที่สูงขนาดนี้แล้วเขาต่อยเบาๆโดนเราก็ยังร่วงได้นะครับ ดังนั้นนะครับ น้ำหนักหมัดให้ไปที่มักซิมนะครับ เท้านะครับโอเต็งหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เข่า ผมไม่ได้เห็นใครใช้เลย ผมก็ให้ไปทั้งคู่นะครับ เข่าศอก ศอกเต็งหนึ่งก็ไม่ได้ใช้นะ ผมก็ให้ไปทั้งคู่เหมือนเดิมนะครับ และความทนทานนะครับ เทียบกันแล้วนะครับ เต็งหนึ่งเป็นรองแน่นอนนะครับ ความทนทานให้ไปที่มักซิมนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ถ้าต่อยกัน3ยกนะครับไม่มีปัญหานะครับ ดังนั้นนะครับ คนที่จะชนะในครั้งนี้ก็คือ ไม่รู้ว่าจะออกใครนะครับ เนื่องจากการวิเคราะห์ของผมนะครับ มันออก 5 คะแนนต่อ 5 คะแนนนะครับ ถ้ามันออก 5 คะแนนต่อ 5 คะแนนนะครับ มันก็ต้องไปดูนะครับ เกมในวันชกมันอาจจะพลิกไปพลิกมาได้นะครับ เนื่องจากมักซิมก็หลวมนะครับ เต็งหนึ่งก็หลวมนะครับ แต่ถ้าเต็งหนึ่งนะครับ ต่อยในน้ำหนักที่ลดลงมาอีกก็อาจจะมีหวังนะครับ ที่เต็งหนึ่งอาจจะสามารถชนะได้นะครับ แต่ถ้าไปชกรุ่นใหญ่ๆ รุ่นของมักซิมนะครับ ก็อาจจะร่วงก็เป็นได้นะครับ คู่นี้ก็เลยวิเคราะห์ยากนะ ก็ถ้าเอาตามความชอบผมก็ชอบเต็งหนึ่งนะครับ เพราะว่าคนนี้ก็มีจังหวะหลวม และก็ยังไม่เคยโดนอาวุธคู่ต่อสู้นะครับ ส่วนเต็งหนึ่งก็เริ่มโดนได้ขึ้นมาแล้วนะครับ ไฟต์แรกที่เขาต่อยนะครับ ก็โดนแล้วหลับเลยนะครับ ไฟต์ที่ 2 ก็โดนแล้วฟื้นได้นะครับ ไฟต์ที่ 3 ก็จะดูนะครับ ว่าพัฒนาการการรับน้ำหนักหมัดของเต็งหนึ่งจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม มันก็มีหลายๆ คนนะครับ ที่หลังจากที่โดนน็อกแล้วสามารถกลับมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสือคิมนะครับ เคยโดนแล้วหลับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับ โดนยังไงก็ไม่ยอมหลับนะครับ รอลุ้นว่าเต็งหนึ่งจะเป็นแบบนั้นหรือไม่นะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่ฟันธงนะครับ ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ เนื่องจากผมวิเคราะห์ออก 50 ต่อ 50 แปลว่าพลิกไปพลิกมาได้นะครับท่านผู้ชม ถ้าเอาตามความชอบผมให้เต็งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าให้ฟันธงเลยผมไม่รู้นะครับท่านผู้ชม คู่นี้ไปรอดูวิเคราะห์คู่อื่นนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องวิเคราะห์เจาะไข่แดงกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย